สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวี วี่ News วันนี้วี วี่ News จะพามาเปิดประวัติจักรภพ เพ็ญแข จักรภพ เพ็ญแข จากพิธีกรโฆษกรัฐบาลสู่ผู้ลี้ภัยทางการเมือง ประวัติจักรภพ เพ็ญแข จากอดีตพิธีกรและการเป็นโฆษกรัฐบาลสู่บทบาทผู้ลี้ภัยทางการเมืองนับ 10 ปี ก่อนกลับไทยวันนี้ เชื่อว่าใครที่เคยตามการเมืองมานาน หรือเคยดูรายการเก่าๆเมื่อสัก 10 กว่าปีที่แล้วต้องคุ้นหน้าคุ้นตา นายจักรภพ เพ็ญแขอย่างแน่นอน เพราะตัวเขาเคยมีผลงานหน้าสื่อ โดยการเป็นพิธีกรมาหลายรายการ และนอกจากนั้นยังเคยเป็นอดีตรัฐมนตรี วงเล็บรมต.ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวช และเคยเป็นโฆษกรัฐบาลของนายทักษิณ ชินวัตร จนล่าสุด นายจักรภพ เพ็ญแข จนล่าสุดนายจักรภพ เพ็ญแข ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าตัวเขาจะกลับเมืองไทยในวันที่ 28 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 ทำให้ชื่อของนายจักรภพกลายเป็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง หลังก่อนหน้านี้นายจักรภพมีเหตุทำให้ต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศ ประวัติจักรภพ เพ็ญแข นายจักรภพ เพ็ญแขชื่อเล่นชื่อเอก เกิดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2510 ปัจจุบันมีอายุ 56 ปี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาและชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และจบปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ที่วิทยาลัยระหว่างประเทศศึกษาชั้นสูง พอล เอช นิช SAIS มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ สหรัฐอเมริกา ซึ่งหลังจากจบการศึกษา ตัวของนายจักรภพเริ่มทำงานที่แรกกับทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ จากนั้นจึงลาออกไปรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่ทูตกรมสารนิเทศระหว่างกระทรวงการต่างประเทศ ต่อมาได้ลาออกจากทำงานในด้านสื่อมวลชนแบบเต็มตัว โดยตัวเขารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์หลากหลายรายการ เป็นระยะเวลากว่า 10 ปี ก่อนที่จะผันตัวเข้ามาสู่บทบาทของนักการเมือง บทบาททางการเมือง นายจักรภพ เพ็ญแข ลงเล่นการเมืองและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาล นายทักษิณ ชินวัตร หลังจากนั้นได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามของพรรคไทยรักไทย ซึ่งการลงสมัครใน2ครั้งแรกตัวเขาไม่ได้รับการเลือกตั้ง โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2548 และครั้งที่2ในปีพุทธศักราช 2549 อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมา นายจักรภพได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลทักษิณ2 หลังจากเกิดคดียุบพรรคการเมืองในปีพุทธศักราช 2549 และเกิดรัฐประหารในปีเดียวกันนั้น นายจักรภพ เพ็ญแขพร้อมด้วยกลุ่มองค์กรต่อต้านเผด็จการ ได้รวมตัวกันเป็นแกนนำจัดเวทีปราศรัยต่อต้านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติวงเล็บคมช.และรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ โดยขึ้นปราศรัยที่ท้องสนามหลวง ซึ่งใช้ชื่อว่าแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการวงเล็บนปก.และในปีพุทธศักราช 2550 พรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้งโดยมีนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้นายจักรภพดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โดยมีหน้าที่กำกับดูแลสื่อมวลชนภาครัฐ และในวันที่ 1 เมษายน ปีเดียวกันนั้น นายจักรภพเป็นประธานในการเปลี่ยนแปลงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง 11 เป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย วงเล็บ NBT จากนักการเมืองสู่ผู้ลี้ภัยทางการเมือง นายจักรภพเคยถูกตั้งข้อสงสัยถึงทัศนคติเกี่ยวกับสังคมไทย เพราะตัวเขาเคยขึ้นปาฐกถาเป็นภาษาอังกฤษในหัวข้อ ระบบอุปถัมภ์ในฐานะที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความเป็นประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 ที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำประเทศ FCCT ซึ่งจากกรณีดังกล่าวทำให้พลตำรวจโทวัฒนศักดิ์ มุ่งกิจการดี พนักงานสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางมด แจ้งความต่อกองปราบปรามว่า เนื้อหาการปาฐกถาของนายจักรภพเป็นหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ทำให้นายจักรภพได้ตัดสินใจลี้ภัยทางการเมืองและเดินทางออกนอกประเทศในปีพุทธศักราช 2552 ซึ่งก่อนจะออกนอกประเทศเจ้าตัวเคยมีบทบาทในการก่อตั้งนปก.ก่อนมาเป็นนปช.หรือกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติอีกด้วย และต่อมาในปีพุทธศักราช 2557 ได้เกิดรัฐประหารในไทยขึ้นอีกครั้ง ซึ่งทางคณะรักษาความสงบให้ชาติออกคำสั่งที่ 49/2557 เรียกให้นายจักรภพไปรายงานตัว ซึ่งตัวเขาไม่ได้เดินทางไปตามที่คำสั่งระบุ ศาลทหารจึงออกหมายจับข้อหาฝ่าฝืนการไปรายงานตัว และข้อหามีอาวุธสงครามไว้ในครอบครอง และในวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ศาลอาญาได้ออกหมายจับเลขที่ 2692/60 ในข้อหาร่วมกันมีอาวุธ เครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครอง โดยถือเป็นความผิดทางกฎหมายและเป็นอั้งยี่ ซึ่งวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นายจักรภพได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กชื่อว่า จักรภพ เพ็ญแข โดยระบุว่า พฤหัส 28 มีนาคม 67 เวลา 07.35 น.จักรภพ เพ็ญแข กลับไปรับใช้เมืองไทยครับ และล่าสุดช่วงเช้าของวันที่ 28 มีนาคม 2567 นายจักรภพ เพ็ญแขได้เดินทางถึงประเทศไทยแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศบรรดามวลชนมารอต้อนรับ โดยทางตำรวจได้เข้าควบคุมตัวนายจักรภพ จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มาที่กองบังคับการปราบปราม เพื่อสอบปากคำสืบเนื่องมาจากยังมีหมายจับในข้อหาร่วมกันมีอาวุธ เครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิด ที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายและเป็นอั้งยี่ ซึ่งตอนนี้คดีกำลังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการทางกฎหมาย วงเล็บ ถึงวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย หลังจากดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ